ตาขอเป็น roommate ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เธอพิมพ์มาว่าไม่อีแก่ <laughs> ไม่อีแก่ ช่วยลุงด้วยคือว่าลุงเนี่ยหิวข้าวมากและลุงก็อยากมีบ้านขอลุงเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยได้ไหมสวัสดีทุกคนเลยนะคะเอาแหละจะบอกเลยนะคะว่าภารกิจของเราในวันนี้เป็นภารกิจที่พี่นิวเนี่ยจะปลอมตัวเป็นชายแก่ขอทานนะคะหมายถึงต้องมาปลอมตัวเป็นชายแก่ขอทานก็เพราะว่าเรานะคะจะทำการแฮ็กบ้านเพื่อนโดยการที่พี่นิวนะคะจะแบบว่าปลอมตัวเป็นชายแก่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปทำการแบบว่าเคาะประตูบ้านเพื่อนแล้วก็บอกกับเพื่อนว่าขอเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านได้ไหมถ้าเกิดเพื่อนคนไหนยอมให้เราเข้าไปอยู่ในบ้านเรานะคะก็จะทำการยึดบ้านของเขามาเป็นของเรา <laughs> จะบอกว่าปล้นเงินมันเชยแล้วครั้งนี้เราต้องทำการยึดบ้านเลยแต่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเรายังดูเป็นชายแก่ที่ดูแข็งแรงอยู่ใช่ไหมอะเดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าทางก่อนซึ่งใน Brookhaven เนี่ยมันก็จะมีให้เราเปลี่ยนท่าทางแอนิเมชันแล้วคราวนี้นะเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยขอเลือกเป็นท่าทางนี้ละกันไม่แน่ใจว่ามันคือท่าทางคนแก่หรืออะไรยังไงนะคะก็ติ๊กให้มันแบบว่าไปหมดทุกอันเลยนะคะนี่ค่ะอ๋อก็จะเป็นท่าทางชายแก่ใช่ไหมเอาล่ะตอนนี้นะคะเราติ๊กหมดทุกท่าทางแล้วก็จะเห็นว่าเราเนี่ยก็จะยืนหลังค่อมมากขึ้นเดี๋ยวลองเดินดูนะอะลองเดินดูแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแค่หลังค่อมก็โอเคแล้วไปทุกคนเราไปทำการปฏิบัติภารกิจกันเลยดีกว่านะแต่ว่าต้องหาบ้านที่มีคนนะเอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้าของบ้านชื่อว่าแกรนนี่อย่าบอกนะว่าคุณยายแกรนนี่เหรอเดี๋ยวขอมาส่องดูซิเฮ้ยคุณยายแกรนนี่จริงด้วยอะแต่ว่าเป็นคุณยายแกรนนี่เวอร์ชั่นไหนเนี่ยรู้สึกว่าคุณยายยืนถือปืนด้วยนะนั่น <laughs> ตอนนี้ตาก็มาเจอกับยายแล้วอะรู้สึกว่ายายเห็นเราแล้วนะคะนั่นยายก็ทำเหมือนเครื่องหมายคำถามมานะคะว่าเรามาทำไมเอาแหละเดี๋ยวเรานะลองแบบว่าไปกดกิ่งบ้านยายดูดีกว่านะยายต้องมาเจอกับตาซะหน่อยกิ่งอยู่ไหนเอากิ่งอยู่นี่ติ้งตองโอ้โหยังไม่ทันกดเลยยายเดินมาแล้วหวัดดีจ้าเอายายเปิดไฟด้วยไหนๆเราก็เป็นยายกับตาแล้วฉันขอเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยได้ไหมเราตอนนี้นะเรากับคุณยายก็ทำการทักทายกันก่อนนะคุณยายก็ทักทายตอบด้วยเราบอกว่าเราหิวนะ แล้วคุณยายก็บอกโอเคด้วยนะเอาแหละคุณยายจะให้เราเข้าบ้านไหมอ่ะคุณยายเดินกลับเข้าไปแล้วถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในบ้านล่ะยายจะแบนไหมเนี่ยขอเดินเข้าไปหน่อยละกันนะตอนนี้ตาขอเข้ามาในบ้านก่อนนะนั่นเธอกำลังทำอะไรอ่ะยืนปรบมือเหรอเธอจะทำอะไรให้คุณตากิน <laughs> ทำอะไรอ่ะตอนนี้เดินไปเปิดตู้เย็นแล้วนะว่าแต่จะเอาอะไรให้เรากินล่ะเนี่ยอ๋อขอบคุณมากเอากินเองซะแล้ว <laughs> แล้วคราวนี้นะคะเราก็พิมพ์บอกยายไปว่าเราอยากเป็นรูเมทนะคะเฮ้ยรู้สึกว่าขนาดนี้คุณมีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องแล้ว ในที่สุดคุณยายก็ยอมให้เราเป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วแสดงว่าเรามีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เราเปิดตู้เย็นก็ได้เราจะมานั่งดูทีวีแบบนี้ก็ได้ <laughs> หรือว่าเราจะเปลี่ยนช่องทีวีก็ได้แบบนี้เอาแหละปฏิบัติการของเราจะเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเราน่าจะทำการยึดบ้านคุณยายนะคะเราน่าจะให้คุณยายเนี่ยไปอยู่นอกบ้านนะจ๊ะแล้วคราวนี้นะเราก็พิมพ์บอกคุณยายไปว่าคุณยายตามเรามาหน่อยดิอ่ะคุณยายก็โอเคจ้ะแล้วคราวนี้นะเราก็นี่เลยให้คุณยายนะออกมาข้างนอกบ้านนะจ๊ะแบบนี้ยายอยู่ตรงนี้ละกันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอเข้าไปในบ้านละกันแล้วเราก็ทำการล็อกบ้านแล้วก็ให้คุณยายอยู่นอกบ้าน <laughs> ในที่สุดฉันก็สามารถยึดบ้านหลังนี้ได้แล้วเอาแหละรู้สึกว่ายายเนี่ยให้เราเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็มีบ้านแล้ว <laughs> แล้วยายก็ไปอยู่นอกบ้านแทนอ้าวยายเข้ามาได้ไงเนี่ยฉันเป็นเจ้าของบ้านนะฉันก็มีสิทธิ์สิล็อกประตูยังไงฉันก็เข้ามาได้อยู่ดีจะบอกว่าแค่บ้านหลังแรกเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วเยอะงั้นเราไปบ้านหลังต่อไปกันเลยดีกว่าตรงนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยอ่ะโอ้โหเป็นร้านสายไหมเหรอเปิดตลาดนัดสายไหมแล้วเนี่ยนี่ไงคนไทยตัวเบลเลอร์ <laughs> เขียนบ้านว่าคนไทยตัวเบลเลอร์เลยอะแล้วก็ถามเขาไปว่าเจ้าของบ้านเหรออ้าวยังไม่ทันทำอะไรเลยเขาให้อะไรเนี่ยเขาให้มือถือกับเราแล้วนะคะนั่น <laughs> ขอบคุณมากเห็นว่าเราจนใช่ไหมนี่เลยนะคะเราก็พิมพ์บอกเขาไปนะว่าเราขอเป็น roommate ได้ไหมขอเป็น roommate ได้ปะล่ะเหมือนกับว่าเขาจะให้เราเข้าไปในบ้านนะอ่ะเราก็เข้ามาก่อนละกันถ้าเกิดเขายอมให้เราเป็น roommate เนี่ยภารกิจของเราก็จะสำเร็จนะเอ้ยขนาดนี้คุณมีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องโอ้ คนไทยใจดีในที่สุดฉันก็มีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ฉันสามารถเปิดประตูระเบียงได้ <laughs> เปิดสิจ๊ะโอเคเน่ <laughs> เดี๋ยวออกไปหลังบ้านดีกว่าออกไปหลังบ้านจ้ามีสระว่ายน้ำปะเนี่ยเอ๊ะว่าแต่ฉันมีสิทธิ์ที่จะสร้างสระว่ายน้ำหรือเปล่าถึงแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์อ้าวเฮ้ย ไม่นะทำอะไรเนี่ยนี่เธอย้ายบ้านหนีทำไมเนี่ยกำลังจะแฮกบ้านเลย <laughs> โอ้โหโอ้ยตายเธออุตส่าห์ได้เป็น roommate แล้วลองมาตรงเพนท์เฮาส์ดูบ้างสิเพนท์เฮาส์สุดหรู <laughs> มีผู้หญิงสองคนอยู่ข้างในนั้นเอาแหละครั้งนี้เราจะทำการแฮกเพนท์เฮาส์ดูบ้างรู้สึกว่าบ้านไม่ได้ล็อกด้วยขอตาเข้าไปหน่อยนะขอเข้าไปแล้วกันแล้วคราวนี้พี่นิวก็พิมพ์คำว่า I'm hung เดี๋ยวนะพิมพ์ผิดอะไรเนี่ย I'm hungry <laughs> ขำตัวเองพิมพ์ผิดพิมพ์ I'm hungry หวัดดีจ้าฉันหิวจ้าแต่ฉันพิมพ์ผิดจ้าใครเป็นเจ้าของเพนท์เฮาส์หลังนี้เนี่ยโอ้มาไม่ทันไรยื่นตังค์ให้ตาเลยเหรอโอเคขอบคุณจ้าแต่ว่าตานั่นน่ะอยากได้เป็น roommate มากกว่าขอตาเป็น roommate ได้ไหมอ่ะเป็นไงเอาเบอริโต้ให้กินด้วยขอบคุณจ้าอร่อยจ้าแต่ว่าตาอยากเป็น roommate อะว่าแต่ใครเป็นเจ้าของปะ ไม่นะนี่แบนตาเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะไอ้หนูจ้าโดนแบนเต็มๆเลยจ้าทุกคน <laughs> นั่นเลยค่ะแดงเถือกเลยค่ะทุกคนเนื่องจากเราโดนแบนจากชั้นเพนท์เฮาส์โอ้โหนั่นมันดงคนไทยชัดๆเลยเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้นี่เขียนบนหัวว่าอะไรเนี่ยผมภูมิเองครับสุดสวยอายุ14โสดจีบได้ชอบหญิงโอเคจ้าเดี๋ยวนะอะไรอ่ะเดินเอาเงินมาให้ตาเหรอโอ้ขอบคุณจ้าโอ้โหแสดงว่าตาน่าสงสารมากสินะ <laughs> โอ้ขอบคุณจ้าตายังไม่ได้ทันร้องขอเลยเดินเอาเงินมาให้ตาเฉยอ้าวแล้วก็เดินจากไป ขอบคุณจ้างั้นตามาบ้านหลังนี้ดีกว่าโอ้บ้านยูทูบเบอร์ด้วยไปจ้า ติ๊งตอง เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยโอ้เป็นชายหนุ่มผมขาวอ้าวนี่นายแก่หรือยังเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขาทักทายเราด้วยอะเราก็แบบว่าบอกเขาไปก่อนนะว่าเราหิวนะแล้วเขาก็บอกว่าอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปหาอะไรให้กินแล้วเขาก็เดินไปที่ครัวนะคะนี่ไงเขาเดินไปเปิดตู้เย็นอยู่เอาแหละ <laughs> ฉันจะทำการแฮกบ้านหลังนี้แล้วเขาก็ทำการเปิดประตูอ่ะดีจ้าเอาอะไรมาให้ตากินละจ้านั่นรู้สึกว่าจะเป็นเบอริโต้นะคะเบอริโต้อีกแล้วเหรอมีผัดไทยผัดกะเพราอะไรแบบนี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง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 โอ้โหพอให้ปุ๊บเข้าบ้านล็อกบ้านปั๊บคือว่าเราอยากจะเป็น roommate นะแล้วก็บอกเขาไปนะว่าเราอยากเป็น roommate ถ้าเกิดเขายอมให้เราเป็น roommate เราก็จะสำเร็จภารกิจ เดี๋ยวนะแบนตาทำไมอ่ะเฮ้ยคืองงมากเลยทุกคนตอนแรกคือเขาว่าให้อะไรเรากินเยอะมากเลยนะให้เราพิมพ์ว่าขอเป็น roommate หน่อยเขาแบนเราเลยอ่ะสวัสดีจ้าเธอที่ให้ตังค์ฉันอย่าบอกนะว่าครั้งนี้ <laughs> ซื้อสายไหมให้ ขอบคุณจ้าโอ้รู้สึกว่าเธอนี่มีน้ำใจเมตตามากเลยนะจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอ๋อนี่สาวใส่เสื้อขยี้ใบคนไทยแน่แท้อันนี้ไงเธอพิมพ์ว่าอะไรเนี่ยสอนเต้นค่ะเปิดบ้านสอนเต้นอย่างนั้นเหรอหาแฟนค่ะ อ้าวตกลงจะเปิดสอนเต้นหรือว่าจะหาแฟนกันแน่เนี่ย <laughs> แล้วเราก็เลยบอกกับเธอไปว่าตาหิวนะตาหิวมากเลยอ่ะขอตากินข้าวหน่อยได้ไหม <laughs> ไม่ว่าตาจะเดินไปทางไหนเธอก็หลบหน้าตารู้สึกว่าเธอมีน้ำใจอยู่นะนี่ไงเธอให้ข้าวเรามากินด้วยข้าวเป็นถาดเลย <laughs> แล้วคราวนี้นะเราก็เลยบอกกับเธอไปว่าขอเป็น roommate ได้ไหมดูนะว่าสาวขยี้ใบคนนี้จะยอมให้เราเป็น roommate เธอหรือไม่ตาขอเป็น roommate ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เธอพิมพ์มาว่าไม่อีแก่ <laughs> ไม่อีแก่ เฮ้ยทำไมเธอโหดร้ายกับตาขนาดนี้ล่ะนอกจากจะไม่ให้เป็น roommate แล้วยังมาว่าตาแก่อีก <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อเอาน้ำมะนาวให้ตากินโอ้ขอบคุณมากน้ำมะนาวเปรี้ยวมากจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณสายไหมจ้าขอบคุณจ้าอร่อยมากจ้าอันนี้เธอแต่งเป็นใครเนี่ยโอ้โหแต่งเป็นนักร้องเซลินดิออน เดี๋ยวขึ้นรูปเทียบให้ดูนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำปั่นด้วยจ้า จะบอกว่าเธอคนนี้แต่งเป็นนักร้องนะชื่อดังของต่างชาติชื่อว่าเซลินดิออนเนี่ยที่ร้องเพลงไททานิกอ่ะโอ้แต่งเหมือนมากจ้าแต่ว่ากล้ามใหญ่ไปหน่อยนะ <laughs> สงสัยเซลินดิออนไปเล่นกล้ามมา ก็ละค่ะทุกคนก็ภารกิจในวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะ เพราะว่าแค่บ้านหลังแรกเนี่ย ก็มีคนให้เราเนี่ยยอมเป็น roommate ด้วยแล้ว <laughs> ก็ถือว่าตาแฮกบ้านสำเร็จละกันนะ รู้สึกว่าตัวเองดูน่าสงสารซะเหลือเกิน ดูจากสิ่งของที่เราได้มาด้านล่างนะคะ อันนี้คือมีคนให้เราหมดเลยนะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บโอ้หวัดดีจ้า ไม่ต้องกลัวจ้า ผมเราทรงเดียวกันเลยนะเนี่ย เพราะว่าฉันก็คือชายชราเบคอนนี่แหละ <laughs> เห็นไหมว่าผมเราเหมือนกันเลย นี่แหละคือสภาพนายตอนแก่ ว่าแต่นายอยากมี roommate ไหมจ๊ะ ฉันพร้อมที่จะเป็น roommate ให้นายนะ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my